นี่คือเยาวราชนะครับพี่น้อง ด้านตรงหน้ากลายเป็นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6รอบพระชนมพรรษาครับ นี่คือเยาวราชหรือว่าไชน่าทาวน์นะครับ เป็นภาพบรรยากาศในตอนกลางวันนะครับ ด้านนี้ก็คือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6รอบพระชนมพรรษาครับ เป็นซุ้มประตูมงคลนะครับ ด้านนี้ ด้านหน้าก็เป็นวงเวียนนะพี่น้อง ตรงไปพูนก็เป็นถนนเยาวราชครับ สับเพิงนะพี่น้องนี่ครับ ท้องฟ้าก็สวยงามครับ ด้านพูนก็เป็นหอนาฬิกาครับ มองนี้ก็เป็นหัวมังกรนะครับ เป็นหัวมังกร แต่คลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวทำบุญครับ ด้านหน้าก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาหาทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้ครับพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่เนาะย้อนแสงเนาะ วัดที่จะพามาก็คือวัดไตรมิตรนะครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือวัดไตรมิตรนะครับ ด้านตรงหน้านี้ก็คือพระมณฑปครับ สวยจริงๆ วัดนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมามากครับ ก็โดยเฉพาะคนอินเดียนะครับ เพิ่นก็ชอบมาทำบุญชอบมากราบไหว้ขอพรครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นนักท่องเที่ยวอินเดียครับ เริ่มมากันแล้วครับ โอเคเนาะ ขอข้ามมาฝั่งตรงข้ามนะครับ วัดไตรมิตรวิทยารามครับ วัดนี้ก็เป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะครับ แต่ก่อนก็มีชื่อว่าวัดสามจีนเนาะ เป็นวัดเก่าวัดแก่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าวัดครับ วัดไตรมิตรวิทยารามครับ หรือว่าวัดสามจีนครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะครับ สร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ. 2375 ครับ เดิมก็มีชื่อว่าวัดสามจีนครับ เนื่องจากมีชาวจีนสามคนมาซอยกันสร้างเนาะ และก็เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็นวัดไตรมิตรวิทยารามเมื่อปี พ.ศ. 2482 ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ รถก็จอดเต็มเนาะนี่ครับ เพิ่นก็มาทำบุญครับ ด้านพู้นก็เป็นสิมนะครับ หรือว่าพระอุโบสถครับ ด้านในก็มีพระประธานครับ ก็มีชื่อว่าพระพุทธทศพลญาณครับ หรือว่าหลวงพ่อโตครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือหลวงพ่อวัดสามจีนครับ ด้านนี้เป็นสิมนะครับ หม่องนี้เฮาก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ เป็นทางเข้าสิมครับ เป็นพระอุโบสถ ด้านนี้ก็คือพระพุทธสำริดมหาจักรพรรดิครับ หรือว่าหลวงพ่อองค์ดำเนาะ ด้านนี้ แต่วันนี้ก็อากาศร้อนนะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเริ่มมาแล้วครับ ด้านนี้ก็คือพระมณฑปนะครับ ด้านเทิงก็มีหลวงพ่อพระทองคำเนาะ เป็นทองคำแท้ครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้ มีรั้วกั้นนะพี่น้องนี่ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้บ่าวนัทก็ไม่ทราบนะครับว่าคืออะไรครับ แต่ก็คิดว่าเป็นม่องมาขอพรเนาะ ตรงนี้ก็คงเป็นที่ยืนนะครับ แล้วก็มาขอพรนะครับ คิดว่าคงใช่นะครับ แต่ก็ไม่มีป้ายบอกครับ สวยงามพี่น้องครับ พระมณฑปครับ เอาก่อนที่จะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรเนาะก็ขอพามาชมด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้ก็เป็น หลวงพ่อองค์ดำครับ พระพุทธสำริดมหาจักรพรรดิครับ สาธุสาธุครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนครับ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาทำบุญเนาะ มากราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อองค์ดำนะครับ ด้านนี้ก็เป็น ไอ้ไข่ครับ ด้านนี้เป็นไอ้ไข่ศิษย์สมเด็จครับ ไอ้ไข่ศิษย์สมเด็จก็มี คำการบูชาครับ แต่วันนี้ร้อนจริงๆวันนี้ สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ขอพาขึ้นมาที่สิมเนาะ หรือว่าพระอุโบสถนะครับด้านนี้ มาแล้วมุงนี้ก็มาจุดธูปเทียนครับ มาขอพรครับพี่น้อง มีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ฟังเสียงเว้านี่เป็นชาติต่างชาตินะครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับ ตรงกลางก็คือพระประธานนะครับ ปางมารวิชัยครับ ทางเข้าก็สวยจริงๆครับ ก็เป็นสิ่งไม่ใหญ่นะครับแต่ก็สวยงามเนาะ สร้างแบบเรียบง่ายครับแต่ก็สวยงามพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นด้านในครับ สาธุสาธุครับ สวยจริงๆ ตรงกลางก็คือพระประธานนะครับ หลวงพ่อโตหรือว่าหลวงพ่อวัดสามจีนครับ สวยจริงๆครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าครับเมฆก็เป็นสีขาวครับนี่ครับ ด้านตรงหน้าก็คือพระมณฑปครับ สร้างจากหินอ่อนเนาะ ด้านเทิงก็ เป็นการลงรักปิดทองครับ สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับด้านนี้ เราก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ ด้านตรงหน้านี้ครับ ด้านหลังนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยมาครับด้านนี้คืออะไรเอ่ย มารอบนี้ก็ต้องขอพามาเที่ยวชมนะพี่น้องนี่ครับ เป็นอ่างบัวครับนี่ครับ อ๋อด้านนี้เป็นใบเสมาพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เป็นใบเสมาครับ สาธุสาธุครับใบเสมาครับ สาธุสาธุ ด้านนี้ก็เป็นหอระฆังครับเป็นหอระฆัง แล้วก็มีพระครับ ตามด้านข้างครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติได้เสียเงินนะครับ จะขึ้นไปชมพระทองคำต้องเสียเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าฟรีนะพี่น้อง ด้านนี้ก็ บูชาพวกวัตถุมงคลเนาะ ของที่ระลึกครับ ด้านนี้ก็เป็นม่องมากราบไหว้ขอพรครับ ด้านนี้ก็คือ หอพระบรมสารีริกธาตุครับ สาธุครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับ สาธุ สาธุ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นแก้วเป็นเพชรพลอยนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เป็นสีๆนะครับ เป็นก้อนกลมๆครับพี่น้องนี่ครับ สาธุ สาธุครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับ สาธุ ก็เป็นคล้ายแก้วเนาะ เป็นคล้ายแก้ว เป็นคล้ายเพชรพลอยนะครับ หม่องนี้ก็น่ามากราบไหว้ขอพรครับพี่น้องนี่ครับ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมากราบไหว้ขอพรเนาะนี่ครับ แบบนี้หายากนะครับพี่น้อง นี่ครับ สาธุครับ แค่เฮามาอยู่หม่องนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตหลายครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว วันนี้คนเยอะจริงๆ วันนี้ หม่องซื้อตั๋วครับ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่ง เป็นสาวฝรั่งครับ มาซื้อตั๋วเข้าไปชมเนาะ ตอนนี้คนก็กำลังหลั่งไหลมาครับ เบื้องหน้าเบื้องตา ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง ที่ฟังเสียงเว้านี่ครับ นี่ครับ ยืนเต็มครับ ต่อไปจะขอพาขึ้นไปชมนะครับ ขอพาขึ้นไปกราบไหว้ขอพรเนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นไปขอพรครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เป็นชาวต่างชาติครับ เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเพิ่นก็มากราบไหว้ขอพรจากพระทองคำครับ เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ เป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับ สร้างจากหินอ่อนนะครับ นี่สาวฝรั่งครับ <laughs> ต่อไปก็จะขอพาขึ้นไปชมนะครับ ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นครับ อ๋อ ทางขึ้นก็เป็นสิงโตครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เป็นสิงห์ครับ เป็นสิงห์หินอ่อนนะครับ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้องครับ เป็นสิงห์หินอ่อน ว้าว แค่จุดนี้ก็น่าชมครับพี่น้องนี่ครับ ลวดลายสวยงามอ่อนช้อยเลยพี่น้องครับ แกะสลักอย่างงดงามครับ ก็มีอยู่ 4 นิ้วเนาะ 4 นิ้ว 4 เล็บครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ด้านนี้ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ โอ้โห ทางขึ้นเอ็นทานโกลเด้นบุดด้าครับ ว้าว ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ซับเด้ครับนี่ครับ ด้านตรงหน้าก็คือพระมหามณฑปนะครับ สวยจริงๆครับ ก็มีชื่อเต็มว่าพระมหามณฑปพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรครับ สร้างจากหินอ่อนนะครับ ขึ้นมานี่ร่มเย็นจอยๆนะพี่น้อง อันนี้ FC ก็เคยบอกนะครับ มารอบนี้ก็ลืมนะพี่น้อง แต่ด้านเทิงเบื้องแล้วก็ขายทศกัณฐ์นะครับ ทรงสางครับ เป็นทศกัณฐ์เนาะทรงสางนะครับ คิดว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์เนาะ ทางขึ้นก็เป็นหินอ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมานะครับ เริ่มเที่ยงเนาะตอนที่ผมมาถ่ายคลิปนี้ก็เป็นตอนเที่ยงนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านพูนก็คือไอคอนสยามครับ ตรงหน้าคือไอคอนสยามนะครับ ด้านนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยด้านนี้ ก็คิดว่าเป็นทศกัณฐ์ ก็ใช่ครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เป็นทศกัณฐ์นะครับด้านนี้ ด้านเทิงก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ ทรงช้างเนาะ เอาบัดนี้ก็จะขอพาพี่น้องขึ้นไปกราบไหว้ขอพรจากพระทองคำนะครับพระทองคำนี้ก็ หนัก 5.5 ตันนะครับ ก็เป็นทองคำแท้นะพี่น้องหนัก 5.5 ตันนะครับ เป็นดอกบัวครับ ฟังเสียงเว้าคล้ายชาวเวียดนามครับพี่น้อง ฟังเสียงพูดนะครับ ขึ้นมาแล้วเด้อ ด้านนี้ก็เป็น ระฆังใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับเป็นระฆังครับ สวยงามครับนี่ครับ ส่วนมากที่มาก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ สวยจริงๆ ก็เป็นระฆังใหญ่เนาะ <laughs> สาธุ สาธุครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับพี่น้อง เลิศมากๆ ครับ แต่วันนี้ร้อนจริงๆ วันนี้ ช่วงเที่ยงครับ ร้อนมากวันนี้ มาแล้วก็ถอดรองเท้านะครับ ด้านนี้เป็นที่ถอดรองเท้า ด้านนี้ก็เป็นบาตรทองคำ บาตรหลวงพ่อทองคำครับ นี่ผู้สาว <laughs> เป็นสาวเวียดนามเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสาวเวียดนามครับพี่น้อง ลงมาแล้วครับพี่น้อง แต่ห้ามถ่ายคลิปนะครับ ด้านในครับ เฮากะได้เพียงแค่เข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับ ด้านในห้ามถ่ายคลิปครับ โอ้โห ร้อนจริงๆ วันนี้ สวยงามเลยพี่น้องนี่ครับ เป็นหินอ่อนนะครับ สวยจริงๆ ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ห้ามเข้า เป็นทางออกด้านนี้นะครับ เป็นพระทองคำครับ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญเนาะ FC ถ้าเพื่อมาก็ต้องขอเชิญเพื่อมากราบไหว้ขอพร ขอเชิญให้มาทำบุญนะครับ ด้านนี้ก็เป็นโรงพยาบาลครับ เป็นโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์ด้านนี้ สวยสุดๆ ครับ โอ้โห ว้าว ด้านนี้ก็เป็นเขตสังฆาวาสครับพี่น้อง ด้านนี้ครับ เป็นเขตสังฆาวาสนะครับ ด้านนี้ อื้อหือ สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นหอระฆังครับ ด้านนี้ แต่ก็น่าเสียดายเนาะที่ไม่ให้ถ่ายคลิปด้านในครับ ด้านพู้นก็เป็น King Power มหานครครับ ด้านตรงหน้าครับ เป็นตึก King Power มหานครพี่น้องนะครับ สวยจริงๆ ครับ ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญ FC เด้อ ทั้งคนไทย ทั้งคนลาวครับ ขอเชิญเธอมาทำบุญครับ มากราบไหว้ขอพรจากพระทองคำครับ หนัก 5.5 ตันนะครับ องค์ใหญ่มากครับ คนก็หลั่งไหลมาทำบุญเนาะ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ เป็นคนจีน เป็นคนเวียดนาม คนอินเดียครับ รวมทั้งฝรั่งนะครับ เพิ่นก็มาชมความงามครับ มาเบิ่งพระทองคำแท้เนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายนะครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่พาพี่น้องมาหาเที่ยวชมความงาม และก็มาหาทำบุญนะครับ คลิปนี้ก็ขอถวายเป็นพุทธบูชานะครับ โอเคนะพี่น้อง วันนี้ก็ไม่มีสาระมากมายนะครับ ถ้าเผลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เพื่อเป็นแฮงเจอแฮงใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เอาพอซะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อ สวัสดีครับ สวยงามครับ